าย
ไม่ใช่ให้วายุวัตตะสิ
นอกไปดูแต่ตอนนี้ลูกชายหลับอยู่นี้เดี๋ยวปิด ม่านให้เขากัน
เดี๋ยวฉันจะทวงคืนชุดเก่าด้วยนะ ที่มีโบอ่ะ
ไปมานี่มาลูก ไอ้บามานี่มา กับพ่อมา
ไอวาสตรอเบอรี่ไหม
มามีเขารักลุงครับ ป้าเราไปดูเขาติดโซลาร์เซลล์หน่อยเขารอพวกเราอยู่
ทำไมอ่ะไอวากินสตรอเบอรี่อีกไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้วยตอนเขาติดข้างบนเดี๋ยวพาลูกสาวไปดู หนูอยากไปดูแวะไปดูข้างนอกไหมลูก เขาเห็นเธอใส่แล้วเขาเธอเช็ดมั้ง รองเท้าของเขามากนะคะจริงค่ะใส่เช็ดใส่เช็ดตลอดมีคนบอกว่าเธอรักรองเท้ามีคนบอกหายไวๆสองหนุ่ม100ดวงขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้
ก่อนสิลูก
คุณซานาวส่งมาอีกหนึ่ง เป็นไรลูกสาว
ดีใจได้สตรอเบอรี่
<laughs> อะไรลูก หาลูกสาวกัน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอน
ขวา
<laughs>
ดูเด้อ
เที่ยง
ไอ้มือขวาด้วยนะมันเอาเรื่องนะเดี๋ยวจะโดนนะมือขวา
ได้อะ วันนี้ก็คือ CEO นะตั้มตำแหน่งอะไรนะ
เธอมาขอผิดคนแล้วแหละ
ในกรีน CEO มาดูงานด้วย อัญญาอยู่กับพ่อได้ไหม มาเล่นกับพ่อดีกว่ามาลูกมา นี่เราไว้วางใจให้บริษัทกรีนรีซอร์สนะครับมาติด ไอ้ว่าอัญญามาอยู่กับพ่อหน่อย <laughs> อะไรนะ มันต้องเนียบนี่ คุณอุไรเตส่งมา100ดวง ถ้าเผื่อใครอยากติดโซลาร์เซลล์นะครับนี่ CEO ไปทุกงานใช่ไหมครับอ๋อล้อเล่น <laughs> มาเล่นกับพ่อเธอลูก อ๋อเหรอ <laughs> โยมาดูงาน ว่าไงคะ นี่แหละ ด้วยตัวเอง แต่นี้เขากำลังยกแผงขึ้นไปอยู่นะครับ อะไรเหรอ ครับเดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่ง ทีพี อ๋อ TP นะหลายคน โอเคเปลี่ยนก่อน
มีล้างให้
ให้เขาพักผ่อนเนาะ
อุ้มแม่เขาร้อง อุ้มจากด้านหลัง
TP จริงเหรอ ทำไรขา
เดี๋ยวจ้า เลยเดี๋ยวตื่นมากินยา
มีคนส่งกำลังใจให้เราเต็มเลย อ่ะวันนี้เราไม่ได้เชียร์ดาวเลยเหลืออีก10 วิสุดท้ายจริงๆก็คือวันนี้เพิ่งไปโรงเรียนมาครับแต่ว่าเราเพิ่งไปรับกลับบ้านมา เพราะว่าทายนะครับ หมดแล้วสงสัยไม่ได้แล้ว Star Party วันนี้
หายดี
TP ไปไหน TP 8 7 6 5 4 3 เพราะว่าเขาป่วยคุณครูก็คือโทรไป2 1หมดเวลาครับ ไปตามบอกว่า น้องพี นอนสมตลอดเลย
เอารถตู้ดีกว่า ใหญ่ทำไมไหมคะว่าการละคร ไม่เอาไม่ละคร
เปลี่ยนเสื้อเสร็จยัง
เนี่ย เปลี่ยนเสื้อแล้วตอนออยอุ้มเขาขึ้นบ่า ว่าใคร มองอย่างเดียว เอาอีกเหรอคะ คนไหน
มีคนบอกว่าเกิดดราม่าเกิดดราม่าอ่ะท่านถือหน่อย อะไรนะ
น้องสาว
พี่ก็คือ ว่าไงอ่ะกลับมานอนพักก็คือป่วยคู่เลยพี่ชาย
หล่นใส่นะ แล้วไอวาอยู่ไหนพี่ไอวาอยู่ไหนคะ
บ้านเราก็วุ่นวายด้วยวันนี้
สาว น้องสาวน้องสาวจะกินสตรอเบอรี่ไม่เอาไม่ดึงค่ะเดี๋ยวมันหล่น เดี๋ยวเจอตาถ้าปล่อย โอ้มันมีต้องทำหลายอย่างเลยลูกมันพูดถึงบ้านยังไม่ทันทำอะไรเลย พี่นอนไปก่อนอัญญาพี่ไอวาอยู่ไหนคะ ขอบคุณค่ะ
เต้งๆหน่อยเต้งๆหน่อย
ซอสใช่ค่ะอะทำไมรู้เอ๊ะหรือว่าคนหลังมันอยู่นี่แหละ อย่าหันมาทางนี้สิลูกอัญญา อัญญาปล่อยพลัง
ใครลื้อเนี่ยใครลื้อ ใครลื้อ
ปล่อยพลังอัญญาปล่อยพลังสิ อัญญา
อันนี้พี่ทีใช่ไหม พี่นก
ขึ้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อุ้ย
เอาหนูปีน
ลูกสาว ช่วงนี้แบบที่บ้านเราอะ
สุขกับเด็กๆคุณ Colorful นะคะ Green List โอ้ขอ อ้วนเลย
ป่วยกันเยอะนะ คุณอาม่าก็คือคุณแม่ของออยอะ
จ้าเอ๋ และไอวาล่ะคะ
หนูไปดูพี่ช่างหน้าบ้านไหมล่ะ
ประตูน้องอัญญาค่ะน้องอัญญากินสตรอเบอรี่ค่ะ พึ่งเลยค่ะคุณอุมารินนะคะ ดูเด็กๆทุกวันเลยดูแล้วสดชื่นมากมีความสุข
ล่ะไปกับพ่อไหมเอาไหม ไปไหม
เจเจ ไปหาไอวาซิอัญญา
ไปไหมคะ ไปไหมคะ ไม่ไป อุ๊บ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 ลูกสาว
เอาไม่ได้อันร้อนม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 ันร้อน
คางเลอะแล้วลูกมาไอวาขึ้นมาลูกมา
ไปเอาไอวามาสิ เย้
ถ้าหนูเอามือป้ายไปหมดเนี่ย
ดู อ้วนงุกงี
เฟอร์นิเจอร์พ่อก็จะเละเทะหมดนะลูกไป
มันร้อนมันร้อนแหมใส่เสื้อผ้าเหมาะกับอากาศจริง เซ็กซี่
นี่ แอบดูพี่ช่างทำอะไร
ดีมากๆเลยค่ะที่ทำงานก็ติดโซลาร์เซลล์ประหยัดค่าไฟแบบครึ่งต่อครึ่ง
แอบดูพี่ช่างทำอะไร
ดู อ้วนงุกงี